สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว จีเวลเพ็ต กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถ่ายติดต่อกันเลยนะ นี้เป็น จีเวลเพ็ต รินนะคะ เป็นนกแก้วนะคะ อันนี้ เออเราลงโพนี่สองตัวนี้นะคะ เลยเอามารีวิว ที่เราบอกขี้เกียจนะคะ เราเจอแล้ว นี้เป็นแบบเรืองแสงตัวนี้ชื่อเรนนี่ เปลี่ยนชื่อแล้ว ตัวนี้เป็นตัวสีชมพูชื่อสโนวี่ อันนี้นะคะเป็นลูน่าเป็นจีเวลเพชรของแท้ไม่มีของปลอม ตรงนี้ไส้มันจะเป็นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเราซูมกันนะเป็นรูปพระจันทร์นะคะ นี่เป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็บอกชื่อมันด้วยนะคะ เป็นรูปโคเวอร์ตาสีเขียว นี่ชื่อฟูออร่านะคะ เป็นรูปกระดิ่งตาสีเขียว มันจะมีเสียง เห็นนะ จะมีเสียงกระดิ่ง อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อมิลกี้เป็นแมว จะสีเขียวโบสีเขียวด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยแป๊บเดียวนะ อันนี้เป็นหมานะคะ เราชอบตัวนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้แป๊บเดียวนะ เนี่ย เราไม่รู้ชื่อนะคะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะ เพราะเราไม่ได้ดูจีเวเพชรนานแล้วแหละ ตัวต่อไปตัวนี้ตัวสุดท้ายเป็นรูบี้ เป็นรูบี้นะคะ นั่นปากมัน อันนี้จะเป็นตาสีแดง อันนี้เป็นนางเอกของเรื่อง เราก็เลิกซื้อแล้วนะ ไอ้รูบี้เนี่ยนะคะ อืม โอเค ก็มีแค่นี้ เออมีจีเวลเพชรไม่เยอะนะคะ เราไม่ได้สะสมมากมายก่ายกองขนาดนั้น โอเค สำหรับวันนี้คลิปเราไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ คิดถึงนะ